สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับ จัดให้ตามคำขอพ่อแม่พี่น้องว่า ให้นายฮ้อยซีแปดมาหา เบิ่งว่าพ่อพันธุ์นำบ้านให้แน่นะครับพอดีว่าอยู่บ้านโคกท่มตำบลบัวแดงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะครับ มีเจ้าหนึ่งซึ่งผมซุ่มไว้อยู่เนาะครับ บอกเลยว่าซุ่มไว้เพราะว่าเพิ่นไปผสมงัวอยู่คอกผมแล้ว แต่บ่แม่นตัวนี้เนาะครับ ตัวนี้คือเจ้านาลีเนาะครับ รับผสมพันธุ์บามันแท้ของอาออบนะครับ เบอร์กะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง แปด ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ รับผสม กิ่งในอำเภอปทุมรัฐเฮานะครับ คลิปงัวอีกคลิปหนึ่งที่ว่าเพิ่นบอกว่าหาพ่อพันธุ์ ให้เบิ่งนำบ้านปรากฏว่ามีอยู่สองตัวครับ เจ้านาลีนี่แหละครับ ตัวหนึ่งเรากะ เจ้าเพิ่นว่ามาริโอนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ นี่คือเจ้าของว่ามาริโอเนาะครับ อาออบบ้านโคกทมเฮา รับผสมจริงไปไกลสุดหลายปันไดอา
ไกลสุดก็ ไอ้ทาง เกษตรก็ถึงบ้านโพนทอง
ครับ
โพนทองนะแค่ ถ้าไปทางนี้ก็ บ้าน ไอ้โนนตะแสง
ครับ
โนนตะแสงทางที่ก็แสนชีตะจอย
มีมีผลงานหลายโตไป อันนี้
งานตัวนี้ที่เขาอยู่ประมาณห้าสิบตัว
หาสิบโตพึ่งพึ่งอาพึ่งเอามาบ่
เอามาใหม่
ตัว
มา
ตัวนี้มีใบปะ
ตัวนี้มีใบ
ใบนะครับ เดี๋ยวจะขอทาย
เอ่อเดี๋ยว
ซาซาชัดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มาริโอมีใบว่าอาออบนะครับ จืนปานหุ่นเลยครับ ตัวนี้มีใบนะครับ ใบ แสดงว่าเลือดลอยพร้อมผสมนะครับ นี่คือใบนะครับ สมาคมส่งเสริมบามันนะครับ บี บี เอฟ เอ นะครับ มีใบเลือดลอย นี่แหละครับ ตัวที่ผมซุ่มไว้อยู่นะอาออบ
อืม
ตัวนี้ซุ่มไว้อยู่เพราะว่าเพิ่นไปจัดการงัวโตสามเดือนอยู่ คอกพ่อเฒ่าผมนะครับ นี่แหละครับ ลูกเขยนายฮ้อยซีแปดอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเฮาผสมเทียมบ่ติดกันเลยใส่บริการอาออบตัวนี้หลายปานใดอาคาผสมครับ
ตัวนี้พันหนึ่งครับ
ตัวนี้พันหนึ่งใกล้ไกลเด้
แล้วแต่ไก่ไก่กับบ่เกินพันหาครับ
ไก่ไก่บ่เกินพันหาเนาะครับงัวอยู่บ้านโคกทมหมู่สิบนี่แหละครับ ผมสุ่มไว้อยู่ บ่ท่านอยากเห็นผลงานก็ค่อยว่าเห็นผลงานแล้วค่อยสิเอามาโชว์พี่โชว์น้องปรากฏว่าพี่น้องบอกว่า นี่ให้เบิ่งหางัวคลิปงัวนำบ้านให้แน่ ก็เลยสุ่มไว้บ่ไหวนะครับ ที่บ่ทันมาถ่ายทำกับเฮาสุ่มตัวนี้หูติดโบสนะครับ หูติดโบสหน่อยหนึ่ง
บ่
ประมาณนี้ หามีคนซื้อขายปะ
ตัวนี้ยังยังยังบ่ทันได้ขาย
<laughs> ยังว่าท่านได้ขายนะครับ
เพราะว่าเพิ่งเอามาใหม่อยู่
เพิ่งเอามาใหม่นะครับ อันนี้คือ มาริโอนะครับมาริโอ โตจริงเสียงจริงอาออฟสูงประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยหกหกสิบหกสิบเอ็ด
ครับอาออฟ
เพราะว่าอาอาสูงร้อยหกสิบตัวนี้มันติดท่วมหัวอา
ครับ ครับสูงถ่วมหัวเลยนะครับ ซาซาชัดชัดๆขอบคุณอาออฟหลายๆนะครับอามาริโอ
ประมาณร้อย
เพิ่นว่า อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวสิขอเบิง ขอเบิงเอียงกับเจ้าเอียงกับ
เจ้านาลีครับ
เจ้านาลีนะครับอาอาออฟไปจูงมา
เออเจ้า
นอกๆให้นะครับ
ตัวนี้บ่มีใบ
ตัวนี้บ่มีใบนะครับแต่ว่าผลงานใจลูกมาหลายแล้วนะครับ
แมน ผลงานนี่ลูกหลายลูกตัวนี้ที่เขาสี่ร้อยแล้ว
ตัวนี้สิเขาสี่ร้อยนะครับ ฟังดีๆบ่ผิดดอกครับ
แมน
เขาสี่ร้อย
เขาสี่ร้อยตัว
มันเท่าใดอา
ตัวนี้กับมันละพันคือกันครับ
มันละพันนะครับ คิดเบิ่งว่า
มา
ได้ใดสิซ้ำใดนะครับ การเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์เพราะว่าช่วงนี้งัวหลายนะครับ งัวหลายอันนี้คือลูก ลูกบ่มีใบนะครับงัวงัวประมาณจักปีละอาครับ
เออลูก ตัวนี้ที่สี่ปีกว่าเนี่ยปีสี่ปีหกเดือน
สี่ สี่ปีหกเดือนเพราะว่าผมเห็นหลายปีแล้วนะครับ
เออสี่ปีหกเดือน
คลิปหนึ่งผมไปถ่ายตอนผสมเทียมปรากฏว่าผมตัดต่อแล้วมันหลุดนะครับ ปรากฏว่าผมตัดต่อแล้วมันหลุดผมเลยสุ่มไว้อยู่นะครับ ว่า ให้รอเวลาจักหน่อย เจ้านาลีผลงานก็สิเห็นหลายๆโตแล้วนะครับ นี่คือ งัว พ่อพันธุ์บ้านๆ ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องมีอยู่สองตัวนะครับของเจ้านี่
หันหันมาทางนี้ลูกเอาถ่ายมาเร็ว ถ่ายมาเร็วเร็ว ถ่ายเข้ามาเร็วเร็ว มามาหันถ่ายมา
เบิ่งนะครับ
หันถ่ายกลับเร็ว
เพิ่นสอนง่ายๆครับ ตัวนี้ผมเคยเห็นเพิ่นจูงขึ้นรถอยู่
หันถ่ายกลับเร็ว หันถ่ายกลับเร็ว หันถ่ายกลับลูก กลับมาทางนี้เอาหน้าออกเอาหน้าออกเร็วเร็ว
อาสู่กล้องนะลูกสู่กล้องนะ
เอามามา เร็วเร็วเร็วเอาหน้าออกเอาหน้าออกเอาถ่ายเขา
เดี๋ยวนะครับ ซาซา
ถ่ายเขา
ชัดๆเออนั่นนะครับ
เร็วเอาหน้าออกเออ เอายืนลูกยืน
เอายืนเชิดเชิดลูกเชิดเชิด
ยืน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  ยืนเบื้องกล้อง
ตัว เบิ่งกล่องมาตั้งพี่เอาอัพเขาเขายับมาไกลๆงัวเบิ่ง
มาลูกมา
ครับ ตัวนี้ สูงกว่า
ยืนยืน
สูงกว่ามาริโอนะครับ
สูงกว่ามาริโอร้อยประมาณร้อยหกสิบห้า
ครับ ประมาณร้อยหกสิบห้านี่คืองัว พ่อพันธุ์นะครับ เป็นไดครับพ่อแม่แม่พี่น้องมักตัวใดยุคขอกผมมีอีกเจ้าหนึ่งนะครับตัวโตมาริโอไปผสมโตสามเดือน แต่ว่าอีกตัวใหญ่ที่ผมจูงไปจูงมาผมลงคลิปมีอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเบิ้งคอกนี่เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ชัดซ่าชัดๆตัวนี้เดี๋ยวห้ามีคนถามซื้อสิขายบ่
ตัวนี้ก็ยังยังดอกเพราะว่าเหลือโตนมันเพราะว่ามันทำเงินให้หลายแล้ว
เหลือตัวเนาะ ครับ แต่ยินซาซาชัดๆเนาะครับขอ
เออ ทำเงินให้หลายแล้ว
ครับ ประมาณ
ก็สิเอาไว้นี่ซะก่อนเอาเลี้ยงมันเพราะว่าอายุมันหลายแล้วเหลือโตนมัน
ครับอายุมันหลายครับเหลือตัวนะครับนี่คือหัวใจคนหักงัวนะครับเลี้ยงว่าได้ว่าสิมีขายอย่างเดียว
แต่ถ้าไอ้พวกไอ้นุ่มนุ่มน้อยน่ะอาขายไปสองตัวแล้ว
อืม
อยู่บ้านโพน้อยอยู่น้ำผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่วี
ครับเซิ่งได้แล้วแม่นบ่อ่ะ
เสื่องได้แล้วตัวนั้นเสื่องได้แล้วประมาณยี่สิบห้าแม่
อ๋อเดี๋ยวสินำไปเบิ่งนะครับผู้ใหญ่วีนะครับ
เออบ้านโพน้อยผู้ใหญ่วีบ้านโพน้อย
ครับ ครับ
อยู่หันสิมีสองตัว ไอ้ลูก ลูกของ บักไอ้ บิ๊กเลดลูกบิ๊กเลด
อ๋อลูกบิ๊กเลนนะครับตัวนี้บ่ทันขายนะครับ
แม่นลูกบิ๊กเลด ยังยัง
แต่ได้ข่าวว่าเพิ่นสิมีตัวขายอยู่ตัวหนึ่ง
แม่นมีอยู่
เดี๋ยวสิพา พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นคลิปเสริมจากนี่นะครับ ขอบคุณ
นี่เป็นตัวแม่
เจ้าหยังก็อานี่
เจ้านาลี
เจ้านาลีนะครับกับเจ้ามาริโอแล้วก็อาออมนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าหน่อยงามเพิ่นแม่หนึ่งครับ
แม่น
ดีมาแล้วนะครับมาแล้วก็เลยว่าเอามีงัวงามอยู่ตัวหนึ่ง ฝากขายให้มันแล้วในคลิปนี้โลดนะครับพอดีว่า พ่องัวแม่ บามันหูเหียน อยู่ตัวหนึ่งของอาออบนี่แหละครับงัวผูเพิ่นบ่ขายได้อพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิขายอยู่ครับ ตัวนี้เพิ่นสิขายอยู่ อ่ะอ่ะออกมาอีละ
โอ้หายเลยบุละหันไปหันไป
นี่นะ นี่นะครับ
ยืนยืน
นี่นะครับตัวอาเพิ่นสิขาย เป็น บามันบ่อา
บามันลูกกระทบ
ครับจักเดือนประมาณจักเดือนครับ
แปดเดือน
แปดเดือนราคา
ราคาอยู่ประมาณหกหมื่น
เพิ่นห้องไว้
ราคาเรียก
หกหมื่นนะครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ
เบอร์ ศูนย์แปดสองนั่นล่ะ
เออเอาเอาเบอร์อีกก็ได้อ่ะ
ศูนย์แปดสองหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์เจ็ดสาม
ครับเดี๋ยวเฮาสิให้เบอร์ไว้นะครับตัวนี้เพิ่นห้องไว้หกหมื่นต่อได้บ่นี่
หกหมื่นกับสิต่อได้อยู่
ต่อได้
นี่น้ำน้ำใจน้ำมูกน้ำมัน
ครับลองเบิ่งนะครับงัว
หกหมื่น
หาอีหลายืนดีๆออกกล้องเด้อ
ยืนดีๆลูก ยืนดีๆ
โดนๆมายามกันเทื่อนะครับเอาให้คุ้มเลยคลิปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดให้คอกเดียวเลยนะครับ
เงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้นเบิ่งลูก ผู้ใดมัก
เงยขึ้นเงยขึ้น
เพิ่นฝึกงานนะครับพอดีว่ามันหย่อนแสงน้อยหนึ่ง
เงยขึ้นเงยขึ้นหันหน้าไป หันหน้าไป เร็วเร็ว เงยขึ้นเงยขึ้น ย่างมา
เพิ่นฝึกนะครับอาออบเพิ่นฝึกงัวผู้ไว้เพิ่นก็สิฝึกประมาณตำนี้ล่ะ
เร็ว มา
จงไว้ไปประกวดจักเทื่อเพียงอาเฮาฝึกง่ายปานนี้หางามๆมา
ไอ้
ส่งเข้าประกวดนะครับ
มันก็ว่า อยากลองเลี้ยงเมืองนั่นล่ะ
ครับ
อ่า
เลี้ยง
เอออยากลองเลี้ยงเมืองว่าให้ฉันเป็นแม่สาวเต็มก่อนมันสิใหญ่ส่ำใด
ครับ
เออ
ขายได้ก็ขายเนาะขายบ่ได้เฮาก็เลี้ยงต่อเนาะครับ
แม่น เลี้ยงต่อ
ขอบคุณอาออบเดี๋ยวมีข่าวสิบอกนะครับ ตัวนี้เป็นงัวฟรีนะครับเลี้ยงแบ่งลูกคืองัวพวกผมผมที่ผมไปถ่ายหลายๆคลิปเนาะครับปรากฏว่าท้องตัวใดก็อา
ของมาริโอ
ท้องมาริโอเนาะครับสี่เดือนบ่อา
แม่นครับ
อาเพิ่นรับประกันชัวร์แต่ว่าขายบ่ได้แต่ว่าเดี๋ยวอีกห้าเดือนเนาะครับเดี๋ยวสิมา
สี่เดือน เบิ่งผลงาน
พามาเบิ่งผลงานมาริโอเนาะครับ สี่เดือนเด้อตัวนี้บ่ขายนะครับเป็นงัวหลวงเลี้ยงแบ่งลูกของหมู่บ้านเฮาได้มาจักโตก็อาสามสิบกว่าโตเนาะ
มาสามสี่สิบสี่สิบ
สี่สิบโตมาอยู่นี่คอกหนึ่งของผมตัวหนึ่งแต่ตัวนี้แหละครับที่สิขาย
แม่น
หกหมื่นต่อได้ขายได้กะ ขายขายบ่ได้อากะว่าเลี้ยงต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณเจ้าหยังก็อานี่ลืม
เจ้านาลี
เจ้านาลีหลายๆนะครับที่ยืนให้ทายทำอย่างงามเลยครับพอดีครับมีฝนตกมาเริ่มสิมีข่าวดีแล้วนะครับ ขอบคุณเจ้านาลีอาออบอาอินนะครับบ้านโคกทมอำเภอ ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ละบ้านใกล้ๆหมู่บ้านเดียวกับนายฮ้อยซีแปดละครับ ที่ขาดว่าได้ก็คือมาริโอเนี่ยนะครับซุ่มไว้อยู่ ไปลักจัดการง่วนในคอกนายฮ้อยซีแปดเรียบร้อยแล้วนี่แหละครับ ผลงานออกมาสีงามคือมาริโอบ่นะครับ ขอบคุณอาออบอาอินหลายๆ เพิ่นว่าเลี้ยงงัวผูกะรายได้งามเนาะเจ้าของเพิ่นบ่ขายเลยนะครับ เอายืนนะมาริโอ
บอกใกล้ๆมันโดดตัวนั้นบ่เป็นหยัง
เข้าใกล้ได้นะครับย่านอยู่ครับย่านอยู่
เอาฉีดมันก่อน
<laughs> ยืนถ่ายอยู่ไกล
ของใต้หัวก็ได้
ๆยืนถ่ายอยู่ไกลๆนี่แหละอาเพื่อความปลอดภัยนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ บ่ได้ไปเบิ่งระดับประเทศมาเบิ่งระดับหมู่บ้านนะครับฝากพี่ฝากน้องขอบคุณอาออฟไออินหลายๆนะครับขอบคุณครับ